เราก็ปรับปรับลิ้นนิดหน่อยก็ได้ละ เก่งเกิน ขี้โกงรับไม่ได้รับไม่ได้ รับไม่ได้ครับเด็กมันเหลี่ยมเกิน
ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
เหลี่ยมเกินไป
เห็นใช่ไหม
มั้งนะ เฮ้ยอ๋อผมเรียงลิ้นไว้นี่หว่าปะ โทษทีไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เริ่มก่อนเลย เอาไม่ไม่หาเฮลโมแล้วเหรอ
หาอยากได้
เอาพูดใส่กล้องอีกพูดพูดบอกกล้อง
ใครมีประมูลติดต่อทางเพจ Abyssmaker นะครับ ขอมี พี อาร์ แฮร์รี่หน่อย
ขี้พลัง
ราคาถ้าแบบ ถ้านิดนึงก็จะ ถ้าราคาย่อมเยาก็จะถูกใจมาก เห็นไหมตอนนี้เราซื้อขายผ่านเพจนะ นี่ผมชอบมาเลย โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย
ตอนนี้เป็นรีโทนะครับเผื่อท่านผู้ชมยังไม่ทราบ รีโทก็คือไม่ใส่จีโซนแค่นั้นแหละ
สั้น
ใช่
พอบ้านหนึ่ง
อุ้ยนี่มันของ
เปิดทับสาม
ของอะไร
แล้วคอคอไปหนึ่ง
ของสดของสดผมชอบมากเลย โอ้ย
สกิลโซบะหนึ่ง
มันเท่เหลือเกินแต่ละใบ
เปิดทับห้า
ใช่เหรอทำไมต้องไม่รีเจียนนะอ๋อเพื่อหาคนสีขาว
เอาเพิ่มสีค้างขึ้นมือ
บูเฟรมอุ้ยสวยมากเลยครับท่านผู้ชมการ์ดเก่าๆนี่มันสวยจริงๆ
สีฟ้าข้างเด็กอะบอกเลย
มาจากเด็กเลย สวยนะเป็นเป็นไฟที่ดูสวยงาม ผมชอบ character มันมากเลย
ค่ะ
อืม สวยมากเลย บาพาเลย
ไป ผ่านเลย
เราหางฮาร์รี่เนี่ย จะกักทำไม ไม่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 แค่นี้พอละเฮ้ย บอกกล่าวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เสียบเฮ้ยอย่างแรกไปเลย ไม่กะเข้ามา คีบพลังมัน
คือไป
ตีกันช้ำด้วย
ใช่ขอห้าพัน
มือเหรอ
สี่ใบ ผ่าน
เทิร์นดอ อืมตรงถ้าจะรีเจียนมันต้อง มันคอก่อนแล้วค่อยรีเจียนได้ใช่ปะ
ใช่รีเจนกดตรงไหนก็ได้ในเมน มึนเลยอะเรามึนเลย เรามึนเลยอะ
เล่นไงดีวะ
บางทีก็ร้อนเลย เปิดพัดลมไม่ได้ นี่ฟูอาร์ตมันเท่เหลือเกินอย่างเงี้ยโอ้ยโคตรเท่
โซแวนได้เทค ก็รีเจียนเลยซิกเมท อืมซิกเมทนะ
อืม จัดไปจัดไป อืม
ถึงวันคอร์สพาร์ทหนึ่ง
จัดไปจัดไป ไม่ได้เห็นบูเฟนรำมานานนะคือรำแล้วนอนได้เลยนอนแล้วเดี๋ยวค่อยปลุกได้ไหม เฟนมันรำนานเกิน อยากได้ซีบีดไหมตู
เทคไปนี้ติดกับ
อ่านมาแล้วท่าท่าในตำนาน
ต้องทีเลย
บูโน่อ๋ออ๋ออ๋อสแต็กไปก่อนกี่รอบแล้วนับให้
รอบเดียวละ
รอบหนึ่งอะ บูโน่บูโน่
แล้วก็เทคตัวเริ่มเลย
เอาเทคตัวเริ่ม
อีกอีกอีก
ให้แวนใช่ปะ
ใช่ อืม
อือฮึมีท่าต่อไหม
ไม่มีอะไรละของไม่ขึ้น
เอา
ห้าสิบเอ็ด
อดรออดรอเลย
ตีแวน
เข้ามา เอ้ยมีกี่ขี
คีแวนพลังคีเดียวคีเดียว
อ๋อโอเคอ่ามา
คีแวนพลังข้าง
เก็บ
ผ่านเทิร์นเลย
โมจัง
ไม่มีตัวลำต่อละ
ซีเดเมโต ไปไหนผมจะได้กินอ๋อนี่ผมมีสกิลแล้วนี่มีประโยชน์ก็วันนี้แหละ ถอดนี่ครบสี่ใบแล้วอย่างเก่งบวกสองพัน
เอ้ยอย่างโหด
อย่างโก้ซีเมต
อ๋อห้ามหนึ่งสูงกว่าขึ้น
มาก่อน
ไม่กลัวหรอกห้ามหนึ่งอ่ะไม่กลัวหรอก ห้ามหนึ่งสูงกว่าใช่ไหม
ใช่ ห้ามหนึ่งขึ้น ค่อยๆสูงเท่านั้นระวังคีเด้อ
ไม่กลัวหรอกขี้อ่ะ
คีโมจัง สองหก ลงเขา บวกแปดสองหกบวกแปดเป็นเท่าไหร่สักอย่างลืมละ
สามสี่ป่ะ
ใช่ ผมหยุดไม่ได้แล้วตัวนี้นะจุดๆนี้มันหยุดไม่ได้
ทำไมมาเล่นจริงของขึ้นของเล่นไม่ขึ้นวะ
สี่หมื่น จัดมาดิ จัดมาดิสิบแปดสิบเก้าใช่ไหม สี่หมื่น หนึ่งขึ้นห้ามกับมีจั่ว
เข้ามาเลย
มีคีย์เด้อไม่มีเยอะ
พลังพลังวันนี้
จั่วไป ติ
เท่าไหร่
สิบหกเอ่อบวกสามสิบเก้าขอหมื่นขอห้า ทำได้แค่นี้แหละ
ขอขอเท่าไหร่นะขอเท่าไหร่
อินโทรก็อย่างเงี้ยขอห้า
เฮ้ยโอเคได้อยู่
โอ้ดีมึนนะดิ อ่าน
เรื่องจั่วมือเหลือ
เหลือห้าใบ
เมื่อกี้เช็คบอร์ดใช่ปะ
<laughs> บอกไม่ได้อ่าบอกบอกก็ได้
ไม่ไม่ต้องโชว์แค่อยากรู้บอร์ดหรือเปล่าเออบอร์ดแหละ
ลืมไปแล้วอ่ะจำไม่ได้แต่น่าน่าจะบอดนะ
เออ
คิดว่างั้น คิดว่านะคิดว่า
มัน ครับ ตัวอืม ทำไมมันหลับไม่ติดหลายรอบอะนะ เรียก บูโน่ได้สามพัน แล้วก็เทคแวนบัตหนึ่ง ทิ้งเกสามแวนบวกคี และห้ามหนึ่งสูงกว่ากะ
อือฮึ
มีแค่นี้แหละ ตีแวน สิบหก ตีแวนสามหมื่น สองขี
เอาไหม
ต้องได้
เอ้ย
ผ่านเถอะ
ทำไมทำไมต้องเอาตาคาตีก่อนมีแซนอ๋อมีแซน
ไม่มีสแตนไง เอ้าพลังไม่ถึงไง
เฮ้ยถึงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลยตี ตีสิบหก มีท่าอยู่มีท่า
หมื่น
ตี เดี๋ยวก่อนมัน
อืม
จริงๆไม่เป็นไรตีก่อนสกิลเอา เอาตัวเองค่าโซแวนบวกเก้า
อืมจี
โอ้พีจีได้วะ
มา
คิดหลายวิธีคิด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 ไม่ได้เอาไม่เป็นไรไรก็ได้เอาข้าวเด็ก เจ็ดยี่สิบสองเงิน
ไป
โอ้ชนะครับ very good